มาวันนี้ยายพินออกมาปิกนิกมาหาเก็บบัวกับ เก็บฝักบัวกับหลานนะจ๊ะ เก็บฝักบัวดอกบัวสองคนเหนื่อยมากเลยอันนี้เราห่อลาบมากินด้วยสองคน แต่ประเด็นคือเรามีแตงโมแต่เราไม่มีมีดเราจะทำยังไงกันดี หนูว่าป้าพินจะเอากินได้ไหม
กินได้นะ
อ่ะมาหนูถ่ายคลิปที่เดี๋ยวป้าจะเป็นคนผ่าแตงโมให้กินหาทางกินแตงโม เราจะต้องทำยังไงแตงโมเนี่ย
เอาหินกระทุ้งเอา
หินไม่มีอะสิ แต่เราต้องกินอย่างสมมติสมัยโบราณที่เรายังไม่มีมีดแต่อย่าว่าเล็บเมียพินดำนะเพราะว่าลงไปเก็บบัวกันมาทั้งคนป้าหลาน
โอ้ใช้เล็บจิกเอา
อ่ะมาเดี๋ยวป้าจะเอาแตงโมให้หลานกินหนูหิวน้ำมากเลยใช่ไหมถ้าหนูไม่ได้กินแตงโมหนูจะรู้สึกเป็นยังไง
ตาย
หวายงั้นต้องให้หลานรอดตายเราต้องมีวิธีทำให้การรอดตายอ่ะหนูถ่ายคลิปเดี๋ยวป้าจะอ่ะหนูถือดีๆนะอ่ะถืออย่างนี้ถือถ่ายคลิปให้ป้าเป็นไหมโอ้ยบังมือบังมือป้าบังอ่ะถ่ายให้ป้าอย่างนี้นะอ่ะถ่ายเด้อ ถือดีๆนะถือดีๆนะอย่าให้มือบังบังกล้องเปล่าเห็นป้ายัง
เห็นแล้ว
เอามือนิ้วบังกล้องเปล่าบังสิบังแล้วน่ะมืออะมือเนี่ยมือเนี่ย
ใช่ไหม
บังมาเนี่ยเนี่ยต้องจับอย่างนี้อ่ะจับอย่างนี้
อย่างนี้
จับอย่างนี้จับดีๆเห็นป้ายัง
เห็นแล้ว
มีอะไรบังป่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะนี่ไงวิธีที่เราจะเอาตัวรอดที่การอยู่กลางทุ่ง โอ้โห
<laughs>
<laughs> แล้วเราก็ได้กินจริง ๆ ด้วยสองคนป้าหลานเรา เราจะไม่อดตายกันแล้ว
แต่มันจะเละหน่อย
โอ้โห
โอ้โหหยดใส่ลาบด้วย
อืม
ป้าพินไม่กินบ้างล่ะ
หนูจะกินมั่งกันไหมล่ะ
เอาไป
ว้าวหนูเอาครึ่งดีไปเลยโอ้โหหนูถ่ายดีๆสิมาแล้วเราก็ได้กินแตงโมกันแล้ว โอ้โห แกโดนอันเนี้ย